อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี อ่ะนะครับผมหลังจากที่ฝนตกนะ เอฟ ซี นะ พี่บ่าวก็สิเข้ามาเลาะป่าบางวันนะครับผม มื้อนี้สิพาเก็บเห็ดปลวกไก่น้อยนะครับผมหรือว่าเห็ดปลวกเข็มนะครับ เอฟ ซี นะ เห็นหลายคักไกลแน่นะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวพาไปเก็บนะครับมื้อนี้นะครับผม ติดเอาเห็ดนี่ปลูกใหญ่ก่อนนะเนี่ย โอ้เห็ดปลูกใหญ่ก่อนก่อนเอาปลูกหน่อยนะครับผมบื้อ เอฟ ซี บุ โอ้ เอฟ ซี ดูครับผม ก่อนที่เอาเห็ดปลูกหน่อยเอาเห็ดปลูกใหญ่ก่อนครับผม เอฟ ซี ดู อู้ ทำเลย มือสั่นแย่เข้าไป อุ้ย นี่ครับนี่ เก็บดอกเก็บดอกเก็บดอกดูก่อน อุ้ย สองดอกนี่พี่นี่ดอกบานแล้ว บานเป๊ะๆเพราะว่าเลย โอ้เถาเลยเถาเลยโอ้ อืม นี่เถาแล้ว เถาแล้วไม่เป็นไร เอาตัวนี้ยังไม่เถานะครับผม เอฟ ซี โอ้ตัวนี้บาน สวยเลยจ้าเฮ้ย ปึ๊บ มาเดี๋ยวเราไปเห็ดปลวกไก่น้อยกันนะครับผม เอฟ ซี ผมภาษาผมเรียกว่า เสียจุสมิกนะครับจุสมิกนี่นะ โอ้ยุง นี่มาถึงเห็ดอะไรที่ดูนี่ครับเห็ด เห็ดที่ผมว่าไอ้ที่นี่ ออกจะเป็นเป็นฝูงเป็นหมู่แบบนี้นะไอ้ที่ดู อร่อยนะผม แต่สำหรับคนไม่กินเพราะมันเก็บยาก มันหน่อยมันหน่อย โอ้ย มาเดี๋ยวบาเก็บมันดู โอ้ยมัน เห็นไรเห็นเยอะอยู่ครับเยอะอยู่ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แกงก็อร่อยนะไอ้ที่นี่ อ่าติดชื่อ เห็ดเข็มทองแล้วกันนะครับไอ้ที่ เฮ้ย มาเข็มอะไรไม่รู้แหละ รวมกินได้แล้วจบ เก็บยากหน่อย อืม อืมทาใบไม้อีกก่อนนะไปนิดนึง มาพี่บ่าวแบบนี้สินะ ใบไม้อย่างเดียวปุ๊บจิกก่อน อืม แต่ว่าดิต้องตัดขามเดียวแต่ว่ามือไม่ว่าง ตัดที่บ้านข้างเดียวอืม อืม โอ้ยแบบนี้รก มันไม่น่าดูจังเลยดู ฮะไปเลยเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังนะอืมอืม พยายามดินน้อยที่สุดเลย นี่ดูเป็นฝูงนี่พี่ พอเป็นกลุ่มใหญ่เลยเนี่ย นี่อร่อยนะครับผม อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย ของป่าของป่า สวยงามมากเลย อืม อืม เอาคนเดียว เอาก่อนอืม คนมีนิยมกินเพราะเอายากนะมันล้างยาก เล็ก แต่แกงเหลือนิดเดียวครับเนี่ย ยุบตัวเหลือนิดเดียว ยุงก็รุมแล้วค่ำค่ำแล้ว รีบออกนะรีบออกรีบออก มองไม่เห็นอืม อืม อืม อ่า พี่เป่าแบบนี้พี่เป่าตรงที่มันง่ายแบบนี้แหละ อืม งูมีเกี่ยวนี้ไป อืม อืม จิจูสมีกนะครับซาโซ เฮดจูสมีกอืม อืมมา ยุงเยอะเลยไม่ไหวแล้ว อ่ะย้ายมาตรงนี้ดูอีกทีนะ นี่ก็เยอะไม่ใช่เบานะผมนี่เทียบเลย ดูครับ โอ้โห เยอะน้อยๆพอไอ้แม่เอ้ยดู สวยนะ โดนแล้วใบนะโดนแล้วดูโดนดิน อืม อืม จะกินยากหน่อย ไม่แปลกคนไม่นิยมกิน เก็บยากล้างยาก เวลาแกงเหลือนิดเดียวโดนน้ำร้อนคอยโดนเหลือนิดเดียว แต่ก็อร่อย เต็มพื้นที่ดูเต็มเลย เอา โน่นโน่นเต็มหมดเลยโน่น เยอะเลย อ่า ดู โอ้ยเพียบเลย แต่คนใจเย็นเก็บได้อยู่นะผมใจร้อน ดู อ่า เพียบเลย เอซื้ออาซาเลย อืม ฮะเก็บเท่าที่ได้นะครับพี่นะ อืม อืม อืมโอ้โห จะยุบจะยุบเต็ม อืม อืม โอ้โห ขายาวๆ อืม โอ้ยเอาใบเนี่ย โอ้ยดู อืม อืม โอ้โหดู เยอะเกิน เต็มพื้นที่เลยพี่นะพอ เพราะตัวที่สวยๆ โอ้โหดู ใช่หมดเลยเนาะ ใช่หมดเลยเนี่ยเนี่ยอะไร โอ้โห เอาแม่ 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 พอ โอ้โหเพียบเลย โอ้เยอะเยอะเยอะจัง เยอะจังเยอะจัง ดู เก็บไม่ไหวไม่ไหวเลย สวยๆพอดีเลย อ่า ฮึด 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 เฮ้ย เอาเท่าที่ได้นะ คำแล้ว ผมกลัวมันนะ อุ้ยอะไรวะเอาตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย โอ้ยเจ็บเลย อืม โอ้ยอยู่เนี่ยกอง กลุ่มใหญ่เลยเนี่ย ยุบเดียวจบ มันเยอะจริงเลยดูดิ เต็มพื้นที่เลยดูนะครับ เต็มพื้นที่เลย เอา เต็มที่เก็บก่อนแหละ อ่าใครมีก็เก็บผักคนก็ได้ ผักจากพี่น้องก็ได้ทีนะ ใครชอบกินก็กินใครไม่กินก็ไม่กิน นะครับไอ้ที่ เย็บหา ที่นี่คือไม่ได้ทิ้งแน่นอนนะเก็บกลับเลยคือหมด เก็บไปได้ก่อน คำแล้ว ดูเต็มนะครับผมนอน เต็มเลยเต็มเลย โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ อ่า โอ้โห กลุ่มใหญ่ทั้งนั้นเลย หาทางขึ้นไม่ได้ ติดใบไม้ ดูดิดูโอ้ย มันก็ใช่ เต็มเลย เอาเอาตัวนี้กัน ฮึบฮึบฮึบ อืม อึ๊บเอ้ย ให้ทำเป็นเทเลยเต็มเลย นะเต็มพื้นที่นะไอ้ที่ดู มา ทำเป็นชั้นๆเลย อย่างรู้เลย มารู้เหรอมารู้เหรอ เต็มใบไม้พอดีที่นะ ยุงกัดก้นลายมาเลยเนี่ย <laughs> สามีพิษออกไปไม่เกี่ยว อืม อืมนี่ ไป เทียบนะครับทุกคนนี่นะ เอาเท่าที่ได้พอ เยอะ ถ้าไปคู่ก็ได้หลายหลายคู่ทางอยู่ อืม อืมโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม อ่ะพอพอแล้วคำแล้ว เดี๋ยวมองเห็นหง อ่ะโอเคอันนี้คำแล้วผม อ่ะดูผลงานเห็ดเนี่ยเห็ด เห็ดนี่ครับผม เห็ดปลวกก็มีพวกนี้เยอะแน่ครับพวกนี้ออกแน่นะครับผมนี่ เป็นลางก็น่าจะโอเคอยู่นะครับดีนะ อืมโอเคครับสวัสดีครับ